สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อ
แอบ
หนูชื่อ
วรวรัน
เรียวเรียว
สุขา
ยัง
สุขา
โนชา
ชื่อเล่น
เออ
อ๋อต้องจบก่อนให้กำลังใจ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นอะไร
หนูเล่น
นะมน
ไอมอน
อายุ
อายุ
สองขวบ
ตาทวน
เอออ้าวมีพ่อชื่อ
มีพ่อชื่อ
ข้อชื่อ
อ้าว
ศิลาวิทย์
ซีอารี
เออ
สุขา
อุชา
มีแม่ชื่อ
ไอโทชื่อ
สัญญาลักษณ์
ยายายา
จงดี
เอ
จงดี
จุงดี
เก่งมากค่ะ
เก่งมากค่ะ
มาค่ะ
ตบมือ
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย
บายบาย
เออ มาออนส่งมาในกลุ่มด้วย